ละครับปิดท้ายด้วยคำเตือนจากโบณัฐาคนอยากเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันใช่ไหมครับว่าแฟลชม็อบกระจายไปทั้งประเทศ
อืม
มีการถ่ายคลิปแฟลชม็อบ มาแชร์กันเยอะแยะเลย
อืม แล้วคนก็ไปแชร์ต่อกดไลค์กดแชร์กันต่อเยอะ
ทีนี้ ทีนี้ ถูกต้องทีนี้คุณโบณัฐาเธอก็ออกมาเตือนซึ่งผมคิดว่าต้องฟังเธอนะ
ใช่ค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ เป็นการเตือนที่น่ารับฟังเพื่อความไม่ประมาท
ต้องฟังเธอนะ โบณัฐาเธอก็ออกมาเตือนนะ ใครได้ใครได้คลิปแฟลชม็อบก่อนที่จะแชร์ต่อเนี่ย
ดูก่อน
เช็คให้ดีๆนะ
เนื้อหาสาระ
เปิดเช็คให้ดีๆนะ
อืม
เช็คเนื้อหาสาระ เช็คภาพด้วยนะ
เออ มีอะไรอย่างไรหรือไม่
เพราะ ตรงนี้โบณัฐาไม่ได้พูดหมาแก่พูดเองก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
หมาแก่บอกเลย ดูคลิปแฟลชม็อบมาหลายคลิปมาหลายแฟลชม็อบ ก็สะดุ้งพอสมควรเพราะว่าบางครั้งมีคำพูดหลุดๆบางครั้งก็มีการชูป้ายที่มันหลุดๆคำพูดหลุดๆข้อความในป้ายที่มันหลุดๆมันจะนำมาซึ่งปัญหาในทางกฎหมายมากมายมหาศาล
อืม อืม สุ่มเสี่ยงที่จะมีคดีมาถึงเราได้นะคะถ้าเราไม่ดูให้รอบคอบ
ดังนั้น ดังนั้นดังนั้นเปิดเช็คสักนิดหนึ่ง
ก่อนแชร์นะคะ แต่ละคลิปก็เป็นเรื่องหลักปกติที่ต้องเตือนต้องบอกกันอยู่แล้วล่ะ อืม
ถูกถูกแต่ครั้งนี้แต่ครั้งนี้อันตรายย้ำนะครับว่าบางคำพูดบางป้ายที่ชูกันในแฟลชม็อบที่พูดกันในแฟลชม็อบบางครั้งมันก็หลุด
โดยเฉพาะสถานการณ์ณขณะนี้อืม
และเป็นอันตรายมากถ้าใครเอาคลิปและไม่ได้เช็คแล้วก็รีบแชร์
จะไปอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะ เพราะถ้าคุณเป็นคนแชร์
คนแชร์โดน
ถูกต้องคนแชร์โดนนะคะ
คนแชร์โดนด้วย แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด จากใจของคนที่แก่แล้วนะ
อืม
จากใจของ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 หมาแก่
อืม
ที่เคยวิ่งหนีกระทิงแดงสมัยหกตุลาหนึ่งเก้านะคะ ก็บอกกับจะบอกกับน้องๆว่า ยึดกุมเข็มมุ่งของตัวเองให้ชัดๆเอาแค่สามข้อใช่ไหม
อืม
หยุดคุกคาม
ยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญ
ยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญยึดกุมสามเข็มมุ่งให้ชัดๆเอากันแค่นี้
อืม
อย่านอกลู่นอกทางอย่าต่อสร้อย
อืม ค่ะ
อย่าต่อสร้อย
ค่ะ
อย่าต่อสร้อย
ธงธงมีอยู่สามข้อก็ชัดที่สามข้อตรงนี้แหละ
เอามันแค่นี้
อืม
เอามันแค่นี้ และถ้าเห็นใครนอกลู่นอกทางใครต่อสร้อย
ต้อง
ที่จะทำให้เข็มมุ่งของแฟลชม็อบมันเสียหาย
เสียกระบวน
เตือนซึ่งกันและกันเลย
ใช่ค่ะ
เตือนซึ่งกันและกันเลย
ต้อง ต้องดูแลด้วยนะคะ
ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่า
อืม
ผมไปให้ท้ายเด็กนะ พูดกันให้เข้าใจนะ เมื่อ เด็กต้องเรียนรู้ ด้วยตัวเด็กเองแต่สิ่งที่เราจะให้กับเด็กได้ก็คือให้สติเด็ก
ค่ะ
ผมถือว่าผมไม่ได้ให้ท้ายแต่ผมให้สติเด็ก
อืมเพราะว่าเด็กรุ่นนี้เขามีความคิดของตัวเองค่ะอืม
เข้าใจกันด้วย นะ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 น้องจ๋านะ
อืม
ยึดกุมเข็มมุ่งให้ดีๆอย่าต่อสร้อยอย่านอกบท
สามข้อคือสามข้อ
นะครับ